วันนี้นะคะน้องซินอยู่ที่วัดถ้ำผาเกิ้งนะคะ อยู่ที่ตำบลในเมืองนะคะอำเภอเวียงเก่านะคะ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะไปค่ะทุกคน อันนี้คือจะตั้งอยู่บนภูเวียงเลยนะคะ อยู่แบบท่ามท่ามกลางแบบว่าป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วหันไปดูทางนู้น เอฟ ซี ดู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  บรรยากาศ สุดยอดเลยบรรยากาศดีมาก สวยมากนะคะ ไปเข้า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสกูลส่วนนา เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะ คลิปนี้นะคะ น้องสีนุ่นนะคะพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้เป็นสาวขอนแก่นนะคะพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องสีนุ่นอยู่ที่วัดถ้ำผาเกิ้งนะคะ อยู่ที่ตำบลในเมืองนะคะอำเภอเวียงเก่านะคะ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ วันนี้มากับเพื่อนๆหลายคนเลยนะเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวมีมุมสูงให้ดูด้วยนะคะ ก็เป็นมาครั้งแรกแล้วสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันวันนี้เพื่อนมาหลายคนเลยไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ แต่ว่าถอดแมสเมื่อกี้เพราะว่าไม่มีใครเลย <laughs> ต้องต้องขออนุญาตถอดนิดนึงนะคะ อุ้ยแต่ต้องเอารองเท้าไว้นี่นะคะ ก็รองเท้าก็ซื้อมาแพงนิดนึง คิดอยู่ว่าไม่รู้จะได้บาปหรือได้บุญเพราะเป็นห่วงรองเท้า รองเท้าไม่ต้อง นี่แล้วกันนะคะ กับเพื่อนๆ ไปค่ะทุกคน อันนี้คือจะตั้งอยู่บนภูเวียงเลยนะคะ อยู่แบบท่ามท่ามกลางแบบว่าป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะพูดไทยเยอะหน่อย แต่จะมีพูดพูดไทยแน่นอนเนาะ <laughs> แต่ว่าสลับกัน จะเป็นวังพญานาคเนี่ยหรือว่า โอ้ตอนนี้มีคนเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก็แล้วกันเนาะ ก็คือ เป็นวังอันพญานาคหรือว่า นี่สวยมากนะคะ ทุกคน คือแบบเห็นแต่ในรูปเนาะสวยเลยยากมากแบบหลายเฮือแล้วบ่ทันได้มีโอกาสได้มาเนาะมื้อนี้มีโอกาสสักทีมากับหมู่พร้อมกัน เออถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งดีกว่าไปค่ะ ไปค่ะทุกคน มามา โอ้ ร้อนเท้านะคะ นี่นะคะพุทธอุทยานวัดผาถ้ำเกิ้ง แล้วหันไปดูทางนู้น เอฟ ซี ดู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  บรรยากาศ สุดยอดเลยบรรยากาศดีมาก สวยมากนะคะ ไปเข้าไปข้างในกันก่อน มีสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เราต้องสวมแบบนี้ นะคะ เราต้องทำตามมาตรการนิดนึง ถึงแม้จะมีแต่เพื่อนเราก็ตาม ไปบริจาค ข้างในก็มีความสงบร่มเย็นมากๆนะคะทุกคนแต่มันมีทั้งหมดสามชั้น เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูเนาะก็รู้สึกหอบนิดนึง <laughs> เดินหัดเดินขึ้นบันได ไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าทางเทิงนี้บรรยากาศจะเป็นจังไหนเนาะเพราะข้างในมา ก็คือ ไม่ค่อยมีคนเนาะช่วงนี้ ไปค่ะ ก็น่าอยากส่งแสง จะมาบอกกับ เอฟ ซี แบบว่าซิมซีอย่าอย่าอย่า นี่ค่ะบรรยากาศชั้นที่สองเนาะก็จะมี หลวงปู่นี่หลวงปู่หลุยด้วยค่ะ องค์แรกเป็นหลวงปู่หลุยหลวงปู่ชอบหลวงปู่อ่อนแล้วก็หลวงปู่เทศนะคะหลวงปู่เทศเทศรังสีเนาะซึ่งเคยไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกคน พระพุทธสัมพุทธร นะคะไปขึ้นไปอีกชั้นที่สามเพื่อนๆไปกันแล้ว เนาะนี่บันไดบรรยากาศจะเป็นมุมนี้นะ ไปขึ้นไป นะคะ เอฟ ซี แบบนี้ เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ ไปค่ะไปชั้นต่อไปกันเลยค่ะเดินเข้ามาข้างหน้า ไปแล้ว ถึงนะคะทุกคนก็อาจจะหวาดเสียวนิดหน่อยถ้าเดินสวนกันกับเพื่อนไม่ได้ นะคะมาดูข้างบนกัน อ๋อจะเป็นจำลองนะคะพระแก้วมรกตจำลองนั่นเองนะคะที่อยู่ชั้นที่สามเนาะ นี่ มีทั้งหมดสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ลงไปกันเลยเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกันว่าจะเป็นอะไรนะคะ อันนี้เป็น ภายใน อาคารนั่นเองนะคะ ไปค่ะ เอฟ ซี ลงไป อาจจะได้ยินเสียงแบบเหนื่อยหอบนะคะ ไปค่ะลงไปกันเลย นะคะคลิปนี้นี่เข้ามากับ
นี่ปวดแต่แค่แบบว่าเลือดไหลเมื่อวานอะ
เพื่อนหลายๆคนเลยนะคะ เพื่อนนะคะต้องหันมาทักทาย
เลือดไหลมาก
เอฟ ซี หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้แทนนะคะอันนั้นกุ๊กไก่อันนั้นเค้กนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็นู่นเลยอีกสี่คนนะคะมีมีอาร์ตมีไนท์มีอาร์มมีครีมนะคะ พญานาคขาวน่าจะเป็น นี่ อันนี้ก็เป็นบ่อ
รอดใต้ได้ไหม ได้
กำลังคิดว่า
เห็นน้องขึ้นไปอยู่ โอ้โห
นะคะรองเท้ารองเท้าห้องกับประเดวขึ้นมานะคะ
โอ้
โอเคสุดยอดเลย
เจ็บเท้ามาก
อุ้ย ก็ขึ้นไปเลยสิคะทางนี้ทางนั้นไม่ขึ้นนะขึ้นไปค่ะทีมงานเราเยอะมากวันนี้
ความชันเท่าไหร่ไม่รู้ คาร์ดิโอระดับความชันสาม
ถ้ายิ่งซ้อมก่อนขึ้นภูกระดึง
ไม่ มันยิ่งเหนื่อย ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ก็จะมีคนมาแบบนั่ง หรือว่านั่งสมาธิอะไรเงี้ยมีมีกุฏิให้ด้วยนะเห็นนะคะ
ไม่เลือกเป็น
อ่ะมาถึงแล้วค่ะ เอฟ ซี ทุกคน จุดไฮไลท์นะคะ ของจุดจุดนี้
ไม่ใส่
โอ้แต่ยังบูรณะไม่เสร็จเนาะกำลังบูรณะอยู่นะคะ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นทางด้านหน้าเราลอดมาทางใต้ท้องพญานาค กำลังบูรณะอยู่นะคะทุกคน เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย นะคะ จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ข้างในนี้ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเราไปอาจจะบ่เห็นเนาะเขากำลังแบบบูรณะแล้วทำให้ ปูนยังไม่แห้งนะคะ อย่าเหยียบ ไปค่ะ ลงไปก็ไม่รู้จะได้บุญหรือได้บาป ยัง ยังเหยียบปูนยังไม่แห้ง ไปค่ะเราวน ลงไป อ่าเมื่อกี้ทางขึ้นนะแล้วก็ลง
ก็ลงไปเลยสิคะ เอาวะ
โอเค
เดี๋ยวจะประจบ
มีกล้องมีกล้องอยู่จะจะดึงมันหนักหลังอยู่ ต้องเปลี่ยนกล้องหน่อย
ที่จริงเขาไม่ได้ถอดนะแต่เราอะถอดอยู่ข้างล่างไงถ้าเราใส่มาทางนี้เราก็ต้องถอดเก็บเท้า นี่ค่ะ
บรรยากาศทางด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนจะเห็นแบบว่าวิวทิวทัศน์ดีมาก แต่ว่าไม่น่าจะเห็นถึงสามร้อยหกสิบองศา
นี่ไงน้ำตกตากฟ้า
อันนี้เหรอ
เราจะต้องขึ้นไปอีกไหม เดี๋ยวโอ้ย
มันมีน้ำตกด้วยนะอยู่นี่นะน้ำตกตากฟ้า
นี่ค่ะทุกคนมองขึ้นไป นะคะ จะประมาณนี้บรรยากาศเนาะ
ร้อยนะ
<sighs> นะคะ ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ย ร้อนมากนะคะ เป็นไงคะคุณกุ๊กไก่
ร้อนมากค่ะแต่บรรยากาศก็สวยมากเช่นกัน
แต่มีร่มประจำตัวเลย <laughs> เกือบเอาทิ้งไว้ที่วัด <laughs> เกือบลืมนะคะลงมาเอ้าทำไมยังร่มอยู่เหมือนเดิมแต่ร้อนมาก
ร่มวัดร่มวัดร่มวัดนั่นน่ะ
ร่มวัดหรือเออ นะคะ มาวัดได้ร่มเหลืองด้วย <laughs> ไปค่ะลงวันนี้ค่ะ เป็นเลยนะคะคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่น้องสินนท์พา เอฟ ซี มาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญเนาะอยู่ที่อำเภอภูเวียงนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะการถ้าเกิด เอฟ ซี ไกลไปไกลมาแถวนี้นะก็แวะมาทำบุญได้นะคะ คือวัดสวยมากๆ แล้วก็ร่มรื่นแล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะก็อยากเชิญชวน เอฟ ซี นะคะ ถ้าเกิดไกลไปไกลมาเนาะก็แวะเที่ยวได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ก็คือแบบเออมาครั้งแรกก็สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาอีกแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้พร้อม แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆไว้จังบ่พลาดว่าคลิปหน้าน้องซิมจะพาไปเที่ยวทำบุญอยู่ไสหรือว่าจะทำอีหยังอยู่คงหนองนากะทาติดตามนำเด้อเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโควิดนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย